น้ำท่วมสามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาและเป็นอันตราย การเตรียมความพร้อมเป็นสิ่งสำคัญในการช่วยลดความเสียหายและทำให้ผู้คนปลอดภัย การพูดคุยกับเทศบาลท้องถิ่นและ SES จะทำให้รับรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในพื้นที่ของคุณ โดยการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Hazard Near Me อันตรายใกล้ฉัน และตั้งค่าโซนเวลาของคุณ เพื่อรับคำแจ้งเตือนและคำแนะนำอย่างเป็นทางการ นอกจากนี้ยังสามารถตรวจสอบคำแจ้งเตือนน้ำท่วม และข้อมูลการเฝ้าระวังน้ำท่วมได้ในเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาได้ด้วยเช่นกัน การอพยพออกไปยังพื้นที่อื่นเป็นการปลอดภัยกว่าการอยู่ที่เดิม เพราะน้ำท่วมอาจเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ฉับพลัน ระดับน้ำลึก เลวร้าย น่ากลัว และเป็นอันตราย บริการฉุกเฉินอาจไม่สามารถติดต่อคุณได้ในช่วงน้ำท่วม กรุณาเตรียมการวางแผนล่วงหน้า ควรพิจารณาเกี่ยวกับสิ่งของที่จำเป็นต้องใช้ และตัดสินใจว่าควรจะอพยพไปเมื่อใด พร้อมกับสัตว์เลี้ยงของคุณด้วย เตรียมการวางแผนกับครอบครัวและเพื่อนฝูงเพื่อโยกย้ายไปยังสถานที่ซึ่งห่างจากพื้นที่น้ำท่วม ฝึกเตรียมการตามแผนของคุณ และแบ่งปันกับครอบครัว เพื่อนฝูง และเพื่อนบ้านของคุณ สำหรับข้อมูลเพิ่มเติม ให้ไปที่เว็บไซต์บริการฉุกเฉินของรัฐนิวเซาท์เวลส์ หากคุณต้องการความช่วยเหลือจากบริการฉุกเฉิน โปรดติดต่อ New South Wales SES ที่หมายเลข 132 500 หรือสำหรับสถานการณ์ฉุกเฉินที่คุกคามถึงชีวิต โปรดโทร 000 กด 000 หากคุณต้องการล่ามให้พูดคำว่า interpreter และตามด้วยไทย คุณพร้อมรับมือกับสถานการณ์เหล่านี้แล้วหรือยัง?